จากกันมาประมาณ แปดเก้า เดือนแล้วครับ แล้วไม่เคยเห็นเขาตื่นเต้นขนาดนี้ นี่คือรอมาวันนี้มาหลายเดือนตั้งแต่เรารู้จะมาอังกฤษพี่ก็มีความสุขที่เห็นหนูยิ้มขนาดนี้
เจ็บทำมาก็
หนูเราอยู่แค่ชั้นแรกมันมีเจ็ดชั้น อย่าเพิ่งรีบร้อน
มัน นี้เลยอ่ะ
<laughs>
โอ้โหหล่อครับ
อันนี้
ไม่ใช่เอ๊ะหล่อที่สุดในโลก
อุ้ย
ทะลุโลกเลยนอกโลกก็หล่อ ฮิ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 
สิ่งที่พี่เลือกที่จะซื้อให้หนูก็คือชั้นหนึ่ง เป็นสิ่งแรกที่หนูมองนานที่สุดและพูดถึงมากที่สุด อันนี้เลย แกะที่มันมีแค่ หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้น หรือเอาเอานี้
ซื้อให้จริงเหรอ
หนูอยากได้อันไหนในนี้ อันไหนก็ได้ เพราะทั้งหมดนี้มันคือ limited edition สุด
จริงๆจะบอกว่าเดินดูทั้งหมดเจ็ดชั้นว่าหนูอยากได้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อีกเกิน
อันนี้ เอ้ยดีๆรู้จักหัวใจของดีดี
หนูอยาก
เอ๊ะ
อันที่หนูเลือกคือนี่น้องชื่อว่าเลียแลมนะมีทั้งหมด
เฮ้ย
พันห้าร้อย ตัว
แค่พันห้าร้อยตัวในโลกนะครับ เท
พี่จะซื้อ่ให้จริงๆเหรอ
เสียให้จริงครับหนู มันจะเป็นความทรงจำของเราครั้งแรกที่เรามาอังกฤษด้วยกันมาเก็บไว้ดีๆแค่นั้นครับ
ไม่เอาเลย
บ๊ายบาย